และ พื้นที่ห้างแถบนั้น ล้วนแต่เป็นพื้นที่เช่าทั้งนั้น เจ้าของเดิมเนี่ยพวกเราเนี่ยคุณวิรุณเตชะไพบูลย์เมื่อคืนคุยเรื่องสัญญาเช่ากันอยู่เลย เพราะฉะนั้น วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะบอกว่าเราได้ความเดือดร้อนเกิดขึ้น น้อยที่สุดกับผู้ประกอบการ แต่ผู้ประกอบการ ต้องไม่ค้ากำไร เกินควรบนเลือดเนื้อของพี่น้องประชาชนที่ไปตายที่นั่น เพราะว่าถ้าจะชุมนุมพื้นที่เกิดเหตุ ถ้าไม่บอกให้ชุมนุมที่พื้นที่ราชประสงค์นั้น ก็คงจะต้องไปชุมนุมบนดาดฟ้าตามโรงแรมต่างๆ การอธิบายความเสียหายทางเศรษฐกิจ กับการเสียชีวิตของประชาชนนั้น มันแลกกันไม่ได้ ชีวิตย่อมสูงกว่าสิ่งใดไม่ว่าทรัพย์สินใดย่อมไม่สูงกว่าชีวิตอย่างแน่นอน นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะไปเจรจาฉันมิตร เพราะ ผู้ประกอบการราชประสงค์นั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเรา คู่ต่อสู้ของเราก็คือรัฐบาลและพวกกลุ่มอำมาตยาธิปไตยนี่เป็นคู่ต่อสู้
อาจารย์ไอ้คนนี้เป็นใคร ผมฟังดูมันใหญ่มันโตมากนะอาจารย์
สังเกตจากตรงไหนว่ามันใหญ่
โอ้โห บอกเลยว่าพื้นที่ราชประสงค์ เป็นของราษฎรไม่ใช่ของผู้ค้า
ฟังดูเผินๆมันก็จริงไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ไอ้คนที่เขาค้าขายนี่เขาไม่ใช่ราษฎรเลยอาจารย์
มันก็จริงอีกเอาแต่ว่าเขาบอกว่าไอ้ที่ตรงนั้นมันเป็นที่เช่า แล้วมัน
ก็ที่เช่าเขาก็เป็นเจ้าของเช่าอ่ะ คุณก็ไม่มีสิทธิ์จะไปรบกวนการเช่าเขา
อืม
คือที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยอาจารย์
อืม
ผมไม่ได้มีเจตนาจะไปต่อต้านการชุมนุมอะไรของพวกเขาหรอก
อืม
แต่การชุมนุมของพวกคุณเนี่ยมันจะต้องไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นเขา